สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่แมว Tom พากิน
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ได้หิวข้าว โอ้ยอย่าเอามาป้อนทำไม อิ่มแล้ว โอ้ยกินเยอะจนอ้วนตาย ทีหลังจะกินเยอะแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เข้าใจไหม ถ้ากินเยอะอีกจะโดน จะพูดอะไรก็พูดมาดิ ปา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 มปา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 ปาปาปามปาปาปาม จะอามาเข้าห้องน้ำทำไม ไม่ได้ปวด คออะไรเฮ้ย